สวัสดีค่ะวันนี้นะคะโอมาเปลี่ยนป้ายนะคะ อยู่ที่นะคะตำบลหนองเต็งนะคะอำเภอกระสังนะคะ เรามีการบริการนะคะถึงลูกค้านะคะถึงบ้านเลยนะคะคันนี้นะคะก็ได้ซื้อรถนะคะกับโอนะคะ ชื่อคุณครูเดือนเนาะป้ายแดงนะคะ แล้วก็วันนี้ได้ป้ายขาวแล้วนะคะ เราบริการนะคะถึงหน้าบ้านเลยนะคะคันนี้เป็นแคปยกสูงนะคะ ทุกคนแคปยกสูงสีเทาดำนะคะนี่ก็ขอแสดงความยินดีกับป้ายขาวด้วยเป็นบอใบไม้สอฤษี2412นะคะ
รางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งต้องมาแล้วแหละ รางวัลที่หนึ่งตอนนั้นเราใส่ป้ายแดงให้นะทำไมเป็นอย่างนี้อุ้ยร้อนหลัง
ใช่
ร้อนหลังเลยอ่ะ
แดดแดดสุรินทร์ช่วงเที่ยง
อันนี้ช่วงเวลาเที่ยงแล้วตอนนี้เที่ยงเนาะเที่ยงเนาะแต่ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ถ้าถือว่าเที่ยง อือหือ ถือว่าลุยสุด
แถบสีเทาเนาะ
ๆ ใช่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นแคปสีเทานะคะ ราคา7,740แต่ตอนนี้ราคาปรับขึ้นแล้วเนาะราคาปรับขึ้นเท่าไหร่จำไม่ได้ สวยค่ะ คันนี้สวย
ขับได้กี่โลแล้วไม่รู้
คุณครูเขาไม่อยู่บ้านนะคะ แต่เราบริการถึงบ้านเลยนะคะ เจ้าของรถไม่อยู่ ไหนวะ
ล็อกจะล็อกเลย
จ้ะคุณแม่คะปลดล็อกรถให้หน่อยจ้ะพอดีโอจะเอาเอกสารนะคะ ก็ตอนนี้เราได้ป้ายขาวมาให้ลูกค้าเนาะแล้วก็ใบภาษีนะคะ แล้วก็สำเนานะคะ เล่มรถนะคะ ก็ในการเปลี่ยนป้ายขาวนะคะ ตัวนี้เราก็จะได้ลูกค้าก็จะได้รับเงินคืนนะคะ 2,300 บาท
เข้าร่มกันไหมเข้าร่มกันไหมแดด
นี่นะจ้ะเดี๋ยวโอขอเอาเอกสารด้านในนะคะ ปกติเขาจอดรถตรงไหนคะแม่ ตรงนี้บอกด้านใน ก็คันนี้นะคะ โอ้ได้แถมเบาะหนังให้ด้วย เอกสารใบภาษีโอ้เดี๋ยว
ไปโรงเรียนก่อน น้อย นี่แหละส่วนมาก
เห็นเลขไมล์ไหม สนใจออกรถเพิ่มสักคันไหมจ๊ะ
ไปจะเกิดเยอะน้อย ของพี่แต่ละนี่แหละ 65 มี 89 นี่ดีแน่ แบบนี้นะ เราก็ไม่เนาะ แต่ส่วนมากให้อย่างเราก็ไม่ไหน เออ
เจอไหม
เจออยู่ในนี้แหละ เพราะว่าไม่เคยเอาไปไว้ตรงไหนเลยนอกจากข้างในนี้ ร้อนจัด
เห็นไหมหนู มีไหมอะไร
มีอะไร น่าจะอยู่ในล็อกเกอร์ เดี๋ยวติดใบภาษีให้หน่อย
ได้ ดูหลักฐาน ได้แล้วนี่อีก 2 วัน เข้าร่มก่อนไหม เข้าร่มก่อนไหม แดด
ไม่เป็นไรจ้ะ เดี๋ยวโอขอเอาเอกสารด้านในนะคะ ปกติเขาจอดรถตรงไหนคะแม่ ตรงนี้บอก ด้านใน ก็คันนี้นะคะ โอได้แถมเบาะหนังให้ด้วย เอกสารใบภาษี โอ้ เดี๋ยว
ไปโรงเรียนก่อน น้อย นี่แหละส่วนมาก
เห็นเลขไมล์ไหม สนใจออกรถเพิ่มสักคันไหมจ๊ะ
ไปจะเกิดเยอะน้อย ของพี่แต่ละนี่แหละ 65 มี 89 นี่ดีแน่ แบบนี้นะ เราก็ไม่เนาะ แต่ส่วนมากให้อย่างเราก็ไม่ไหน เออ
เจอไหม
เจออยู่ในนี้แหละ เพราะว่าไม่เคยเอาไปไว้ตรงไหนเลยนอกจากข้างในนี้ ร้อนจัด
มีไหมหนู มีไหมอะไร
มันอะไร น่าจะอยู่ในล็อกเกอร์ เดี๋ยวติดใบภาษีให้หน่อย
ได้ ดูหลักฐาน ใกล้แล้วนี่ อีก 2 วัน
อ่ะ ยืมป้ายแดง แล้วก็ตรงนี้ ร้อนนิดนึง อ่ะ เดี๋ยวพี่ติดภาษีให้หน่อยค่ะ อ่ะ เอานี้ไปเก็บด้านใน
ร้อนมาก มันโดนไอ้ตัวสีรถ คุณครูนอนหลับ
คุณครูไปทำธุระ น่าจะไปโรงเรียนน่ะ น่าจะอยู่ที่โรงเรียน หาตัว โทรหาแก
ที่เซลล์ผิวดำก็เพราะแดดนี่แหละ
<laughs> เดี๋ยวโทรหาคุณครูก่อน
จะติดแบบรีบก็ได้นะ มันจะหลุด
สอนอยู่มั้ง
กระจกก็ร้อนมากแม่
ถ้าร้อนจะติดไม่อยู่เหรอ
ไม่เป็นไร ถ้ามันหลุดก็แปะใหม่ อยู่แล้ว อะไรนะ โอเค
โอเค เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
โอเค
ฝนตกอย่างเละเลย
อู้ รองเท้าไม่ขาดมั้ง
ไม่ขาด
<laughs>
โอเคกลับแล้วนะครับ เรียบร้อยขอบคุณครับแม่
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยดี
แม่นี่กุญแจจ้ะ
อันนี้เก็บไว้เนาะ
อันนี้เดี๋ยวโอเอาไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวโอจะคืนเงิน 2,300 บาท เดี๋ยวยังไงโอคุยกับคุณครูแล้วล่ะจ้ะ